ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถค่ะ NPR 115 นะจ๊ะ สวยๆเดิมๆค่ะคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ มื้อนี้อันนี้ก็ใส่หมวกให้เรียบร้อยนะคะ เสริมหมวกให้ เสริมลู่ลมให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะคันนี้นะ ค่ะสวัสดีค่ะป๋า
อ่ะ สำบายดีครับพี่น้องอ่ะมาพอพี่พอน้องมื้อนี้กับบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เวลา
บ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงเหรอคะ
ของวันที่ 27ติเก
คือสิแม่นอยู่ ฉันก็ลืมค่ะ
27 กันยายน
ค่ะ
2568 กับเวลาเที่ยงๆกำลังจะออกฮ้อนหัวล้านประมาณเที่ยงๆหรือบ่ายโมงนี่แหละประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับแจ้งพี่แจ้งน้องก่อนนะครับมื้อนี้นะครับเอาของ
ค่ะ
นะครับดีของสะสมนะครับพี่น้องนะครับชาวจังหวัดมหาสารคามมาให้พี่ให้น้องได้พิจารณานำกัน นี่คือนะครับเป็นไอ้รูปหล่อในตำนานนะครับเป็นรถในฝันของโกตุกเองเอายับเข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับเป็นอีซูซุ NPR ตัวนี้เป็นตัวยาวพิเศษความยาวอยู่ที่5 เมตรนะครับนี่สีเดิมโรงงานเป็นสีขาวเขานะครับแต่ว่าก็เห็ดสีใหม่มาเป็นบางจุดแล้วล่ะนะครับเป็นรถ
ค่ะ
จากมหาสารคามบ้านโกตุกครับพี่น้องนะครับเป็นรถคนแก่รถผู้เฒ่านะครับโกตุกได้มาสดๆร้อนๆมาเมื่อวานนี่ครับพี่น้องนะครับเอา
อืม จะเปิดราคาเท่าไหร่ค่ะ
เปิดราคาบ่หลายขายกันบ่แพงครับพี่น้องโกตุกขายในราคา
เปิดราคาก่อน
190,000 บาทสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้เด้อ
ค่ะ
นะครับสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้แสนกว่าบาทพี่น้องแสนกว่าบาทนะครับพี่น้องมาเห็นขันบ่ชื่นบ่ชอบอมฉี่บ่พูดด่าคอยรถคันนี้นะเอาอย่ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับในราคา
เพิ่นก็สิมักใหม่ๆกว่านี้เนาะ
190,000 บาทพี่น้องจะได้อย่างแน่มาเบิ่งน้ำกัน
อืม
นะครับในด้านภาษีนะครับในด้านภาษีนะครับ
มื้อใดคะนี่31มีนา 69
31 มีนา 2569 ครับพี่น้อง31 มีนา 2569นะครับภาษีเต็มนะครับรถตัวนี้เดี๋ยว
ภาษีเต็มนะคะภาษีเต็มอยู่ ยังก่อนค่ะ
ในรายการแรกเริ่มเดิมที่จดทะเบียนน่าจะเป็นปี3บ่เป็น32กับ33ประมาณนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ยาว นะครับเกียร์ยาวเกียร์สั้นก็คือตัวเกียร์บ่ได้ใช่ปัญหานะครับพี่น้องนะครับเขาง่าย
อืมค่ะเดี๋ยวเบิ่งเก๋งภายในนำกันค่ะ
นะครับเขาง่ายปอกแรกบอกแรกเลยนะครับพี่น้อง เครื่องยนต์ดีมากเครื่องยนต์เดี๋ยวเบิ่งเก๋งภายในนำกันสักก่อน
ประมาณนี้ เอา
นะครับตัวนี้มันหลุดขาดหายไปเจ้าของเดิมเพิ่นเอาพลาสติกมาใส่เดี๋ยวโกตัวอาจจะเฮ็ดเป็นแผ่นสแตนเลสใส่ให้นะครับตัวนี้อาจเดี๋ยวมีเวลาเฮ็ดเป็นแผ่นสแตนเลสใส่ให้
อ๋อ
นะครับทุกอย่าง perfect หมดนะครับบ่มีหม่องผุหม่องพัง นะครับเบาะก็มีห้อยขาดแต่ว่าปะแล้วนะครับ
มีว่ามีค่ะ อืมเพิ่นปะ
<laughs> เจ้าของเก่ารถเฮ็ด
เก่าเพิ่นปะแล้ว
ผู้เฒ่านะครับพี่น้องนะครับเบิ้งรถนะครับสีสันวันนะครับพี่น้องเบิ้งเองนะครับก็คิดว่าโอเคเนี่ย
ค่ะ
แก็บจะบับปานสาวสำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้ารถอายุประมาณนี้นะครับ
อืม ประตูแบบ
พี่น้องรอยคมรอยสัน นะครับรอยคมรอยสันนะครับถือว่าสวยนะครับ
ประตูก็สนิทดีนะคะ
ถือว่าสวยนะครับ ใส่คำว่าสวยเลยล่ะนะครับ ใช้คำว่าสวยเลยล่ะ เดี๋ยวตัวนี้สายปานตัวนี้มันขาดเดี๋ยวสิซ่อมให้นะครับ
อืม
พี่น้อง นะครับ เป็นยางไม่ใช่เรเดียนเป็นยางผ้าใบ 825 R16 นะครับ เป็นยาง 825 R16 ครับพี่น้องนะครับคอกกระบะเป็นกระบะริมใหญ่นะครับ ความยาวอยู่ที่ 5 เมตรนะครับบ่มีผุบ่มีขาดบ่มีก้อนแม้แต่จุดเดียวนะครับ กระบะสวยมากนะครับคอกนะครับ
ค่ะ
เป็นคอกไม้น่าสิเป็นไม้สัตนะครับน่าสิเป็นไม้สัตแข็งเป๊ก นะครับ แข็งเป๊กนะครับบ่ต้องห่วงนะครับคัสซี่สวยมาก นะครับคัสซีสวยมากสีเดิมโรงงานเลยครับไอ้นะครับเบรกเสริมหมอลมมาเรียบร้อยนะครับคัสซีใช้คำว่าสวยมากแหนบเสริมเรียบร้อยนะครับแหนบเสริมมาเรียบร้อยนะครับ เฟืองท้ายเป็นเดิมโรงงานนะครับ เฟืองท้ายเป็นเดิมโรงงานนะครับ
ค่ะ
ยาง 825 R16 เอา ยางมาเบิ่งน้ำกันนะครับ ถ้าด้านฝาท้าย
อ๋ออันนี้
นะครับถ้าฝาท้ายอยู่ข้างในนะครับ
ท่านได้ใส่นะคะ
กับพื้นมันนะครับ เป็นพื้นไม้นะครับ
อืม
อันนี้เขาเจ้าแก้อ้อยนะครับรถชีพอ้อย อาจจะบ่สวยปานใดนะครับกะบ่แน่โกตุกอาจจะจัดเป็นเหล็กให้ก็ได้พื้นเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับถ้าบ่มีเวลาโกตุกสิท่อนให้พี่น้องได้ไปจัดเป็นเหล็กพื้นเหล็กให้นะครับ
เฮ็ดเองนะคะเนาะ
พี่น้องเด้อ
อา
นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ตัวนี้
อะ
ผู้ใดก็เฮ็ดได้นะครับจ้างเฮ็ดเทียนก็เฮ็ดได้นะครับ
ค่ะ
พี่น้องเอานะครับ พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับสำหรับไฟท้ายนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ เอาเงามาตามมาฟังทางนี้ นะครับ นะครับทางด้านนะครับ 825 R16 คัสซีในสีเดิมโรงงานใช้คำว่าสวยมาก นะครับหมอพักเดิมโรงงานเลยนะครับ ถังน้ำมันไม่มีรอยกระแทกกระทันนะครับ ไม่มีรอยกระแทกกระทันนะครับกรองดักน้ำกรองดีเซลกรองอากาศอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน นี่คือแบบฉบับของรถห้างนะครับ อันตรงนี้นะครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้สิมีห้อยกระแทกมาหน่อยหนึ่งนะครับ
ใส่ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นการถอย ผู้เฒ่าถอย
อืม
เปิดถอยหลบแงกเบื้องข้างหลังเพิ่นบ่เบิ่งกระจกคือเฮาเด้เพิ่นเบิ่งบ่ถนัดนะครับ ถอย อันนี้เลยไป
อันนี้เลยไปส้น
ใส่กับเสาเหล่า
ค่ะ
อันนี้ใส่กับเสาเหล่าเย็นเจ้าของนี่
อืม
บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าปิดประตูได้สนิทเหมือนเดิมแต่ว่าแค่มันไม่สวยมันดุ่งแน่นิดหน่อย โกตุกก็บ่ได้ซีเรียสนะครับ พี่น้องนะครับ สีนี่ บ่ต้องเสิร์ฟนะครับ สวย นะครับ
อืม
มีสติกเกอร์ไว้ได้สติกเกอร์ติดสติกเกอร์แก้มเหลืองให้เดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกันนะครับคันมีเวลานะครับ
ค่ะ อะ
กระจกข้างหน้านี่เป็นเดิมโรงงานเลยนะพี่น้องนะครับ เป็นเดิมโรงงานเลยนะครับ กดตุกเบื้องได้เบื้องออกนะครับ พี่น้องนะครับ มีตราอีซูซุเป็นสัญลักษณ์เป็นสำคัญนะครับ กระจกตัวนี้นะครับ เป็นแถบขอบยางนี่ เดิมโรงงานเลยบ่เคยแตกบ่เคยหักบ่เคย ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนเบา แม้แต่ครั้งเดียวรถคันนี้เอานะครับเดี๋ยวโกตุกเปิดหัวให้เบิ่งเครื่องยนต์นำกัน อันนี้คือตัวชูโรงเลย
อะเครื่องยนต์ไปเบิ่งเครื่องยนต์นำเพิ่นนะคะ เอาไปทางใดล่ะ
เดี๋ยว
อาจะ
แป๊บนึง
เอา
มันจอดหนาเงี้ยๆมันอยากหนักจังไง
อืม อ่ะเปิดประตูไว้นะคะ
นี่ รถสวยมาก
อ่ะผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งนำกันนะคะ อ่ะยกเลยค่ะ
อ้าว ปึ๊บ นี่ อึ๊บสายอันนี้
สายหยังนี่
สายดึงดับ
เนี่ย
อันนี้มันเป็นดึงดับมันขาดแล้วว่าเป็นหยังมันขาดรถมันจะขาด
สายดึงดับเพิ่นนะคะ
สายดึงดับเดี๋ยวอย่างเงี้ยไปนะครับตัวสายดึงดับเดี๋ยวโกตุกผู้เฒ่าแล้วก็เอาเสีย
เอาเดี๋ยว อ้อมไปทางนี้นะคะ
กอันมัดเฟี้ยงมาเนาะเห็ดไหมนี่ไหม
เออ
เอาเสียกมัดเฟี้ยงเห็ดเดี๋ยวโกตุกสิจัดการให้ไหม นะครับเห็ดแบบ
ออกมาเลย
เอาแข้งถึงมันสมบูรณ์สมบูรณ์
ออกมาทางนี้นะคะเนาะ
นะครับเอา
เดี๋ยวเบิ่งเครื่องนำกัน
นะครับเครื่องยนต์นะครับแห่งคอรอแห่งพ่อบรรตาตักแตนนะครับบ่มีห้อยซึมแม้แต่จุดเดียวนะครับน้ำมันเครื่องภายในไม่มีซึมเหมือนข้างในไม่มีน้ำมันเลยนะครับแม้แต่จุดเดียวแห่งคอรอแห่งพ่อบรรตาตักแตนครับพี่น้องนะครับเครื่องยนต์บ่มีห้อยแกะห้อยงัดบ่มีห้อย
เครื่องดีนะคะ
นางเงึดดิพี่น้องนะครับรถเก่าขนาดนี้นะครับเบิ้งนะครับเบิ้งแผงใต้ท้องนะครับกระดูกกระเดี่ยวยังอยู่ครบยังอยู่สวยนะครับยังอยู่ครบยังอยู่สวยครับพี่น้อง
อืม
นะครับอาจจะมีสนิมจุดหนึ่งอยู่หันนะครับแต่ว่าท่านในทะลุนะครับแค่นั้นเอง นะครับข้างในนะครับสวยนะครับพี่หม้อน้ำเดิมโรงงานเลยครับพี่น้อง นะครับหม้อน้ำก็เดิมโรงงานเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้ฟัง เดี๋ยว เป็นไง <laughs> เครื่องดีนิ่มครับ
เครื่องดีค่ะ
นะครับ เงินว่าแต่กล้องจะว่า
จ้ะ เครื่องเร่งดีดีค่ะเพิ่นว่า
เป็นไง ไม่ต้องเสิร์ฟนะครับเรื่องเครื่องยนต์ไม่ต้องเสิร์ฟ นะครับใส่ตั้งแต่หนีไปหา คนละลูกไส้บวช กับพ่อห้าง นะครับไม่ได้ซ่อมนะครับ นี่ หัวน้ำเบิ่งเลย ว้า เป็นไหนมูเจ้าว่า
เครื่องดีมากเลย
เขาสิว่าโคตุกตัวอีเหลี่ยนหรือตัวอีหลีตัว เอาคักแค่ยังเสียงอ่ะ น้ำนี่กับพ่อ รู้เรื่อง คนใช้ก็รู้กัน
ดับก่อน
นะครับพี่น้องนะครับคนใส่เขาหูกันนะครับไม่ต้องดูกันเยอะนะครับ
นะคะนะ
ระบบเข็มมงเข็มไม้เข็มไม้บ่ขึ้นนะครับเข็มไม้ขาดมันขาดบางได้ดอก เกวัดความร้อนนะครับเกน้ำมันนะครับใส่การได้หมดนะครับระบบไฟออกทุกจุด ไปได้ทุกที่
ค่ะ
นะครับเอกสารพร้อมโอนเดี๋ยวเอาหัวลงสักก่อน
หัวลงก่อนนะคะผู้ใดสนใจก็ฝากมาเบิ่งกันนะคะ
คือรถคันนี้เติมน้ำมันดีเซลไปแก้มันรถ
อ่ะ พร้อมใช้ค่ะ พร้อมใช้
พร้อมใช้ พร้อมใช้ในราคาแสนกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ ผู้ใดหาราคานี้อยู่ก็ฝากติดต่อมาหาเพิ่นนะคะเด้อ
อันยังบ่มักอยู่นี่ อมเขียวพูดหน้าข่อยรถคันนี่
จักละ ผู้ว่าเที่ยวเพิ่นมักอันใหม่ๆ กว่านี้เด้
เอาพูดถึงว่าผู้หารุ่นนี้
เออ นะ นะครับ ผู้ใดสนใจนะคะ
ราคา 4-5 แสนเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับผู้หารถคันละแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญทางนี้เลยนะครับ
ในราคา 190,000
กะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คำว่าสวย สวยในนิยามของโกตุกกับสวยในรูปแบบแสนกว่าบาท
ค่ะ
เฮาก็บ่ไปเปรียบเทียบคันละ 7-8 แสน 4-5 แสนเขาเจ้านะครับ เอานะครับสำหรับพี่น้องอยากได้รถคันนี้ไปใช้ไปสอยในภารกิจครอบครัวของท่านนะครับ
เอาเบอร์โทร
บ่ว่าจะเป็นชาวไร่อ้อย ชาวเกษตรกรนะครับ ผู้ขนอ้อยขนมันนะครับ พี่น้องผู้ค้าผู้ขายงัวควายตลาดนัดโคกระบือนะครับ หรือว่าพี่น้องร้านรับซื้อของเก่านะครับ อุปกรณ์ก่อสร้าง สนจิตสนใจกริ๊งกร๊างมาหาโกตุกโดยตรงในเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ 0854468176 ครับอ้าย 0854468176 ครับ บ้านอยู่อู่เซานะครับ อยู่บ้านเหล่าโพ หมู่ที่ 5 ตำบลหนองกุงสวรรค์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม อยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ในซอยลึกสักนิด หายากสักหน่อย แต่ว่าพี่น้องมาแล้วกลับไป พี่น้องต้องมีรอยยิ้มกลับไปอย่างแน่นอน สำหรับพี่น้องสนจิตสนใจกับกริ๊งกร๊างมาเว้ามาจากัน ราคา 190,000 โกตุกเป็นผู้เปิด พี่น้องมาเป็นผู้ปิดบ่ต้องซีเรียส
ค่ะ
รถทุกคันโกตุกลดได้เยอะ
ลดได้
นะครับ ค่ะ รถในอู่ทุกคันบ่แม่นมีแต่คันนี้นะครับ
บางคนก็สิว่าแพงแท้
นะครับ บ่ต้องใส่คำว่าแพงแท้นะครับ คำว่าแพงแท้โกตุกได้ยินหลายคนแล้ว
ค่ะ
นั่งคิดแต่อยู่เฮียนว่าแพงแท้นะครับ สำหรับราคาเนี่ยโกตุกสิเปิดเท่าไหร่ บ่ต้องไปซีเรียสได้เด้อนะครับโกตุกสิเปิด
มาต่อรองกันได้
บ่ต้องไปซีเรียส ราคาขายมันมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับเปิดให้พี่ให้น้องได้เว้าได้จา
ค่ะ
พอได้เว้าได้คุยกัน มาฮอดปุ๊บข่อยสิขายอยู่ 150,000 ข่อยก็สิเอา 150,000 เลย มันบ่มีหม่องเว้ากันครับอ้ายนะครับ มันบ่มีหม่องเว้ากันนะครับ มาเว้ากัน รับรองว่าโกตุกคนนี้นะครับ เป็นคนจนนะครับ บ่กินข้าวคำเดียวนะครับ พี่น้องว่าบ่มีนะครับ โกตุกก็จนคือกันนะครับ แบ่งปันได้แบ่งปันด้วยความสัตย์จริง ด้วยความจริงใจนะครับ มาหา มาเว้ามาจากันนะครับ พี่น้องนะครับ โกตุกพร้อมที่สิแบ่งปันพี่น้องเอาไปทำมาหากินนะครับ เอาไปสร้างอาชีพให้กับครอบครัวของอ้ายนะครับ บ่ใช่ปัญหานะครับ คำว่าแพงแท้นะครับ บ่อยากได้ยินนะครับ พี่น้องนะครับ มาเบิ่งซะก่อนนะครับ เปิด 190,000 ข่อยอาจสิขายแสนเดียวก็ได้
เป็นได้ นะคะ
มันสิเป็นผู้ใดรถข่อย มันเป็นรถข่อย แต่ว่าคันเว้า เข้าหูหลายๆ เทื่อว่าแพงแท้ แพงแท้ หลายๆ เทื่อกะให้คิดเอาเองโลดนะครับ โกตุกเป็นคนขี้บักย่อง มาย่องเอาพี่น้อง มาย่องเอา
เพิ่นเป็นคนขี้มักย่องแต่เก่า
มาย่องเอา
ผู้ใดมาก็ย่องเพิ่นแน่
นะครับ
เอาส่ำนี้ล่ะป๊า
เอา สำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ